โอเคอีกคลิปหนึ่งกำลังมันนะฮะ เออ กูจะบอกนะไอ้พวกที่ไปเห็นว่าจิตว่างๆนะ กูจะบอก มึงจะโดนสัญญามโนตัวนี้หลอก เดี๋ยวมึงไปใช้ชีวิตแต่มึงจะรู้เอง นะฮะ มึงจะรู้เองมึงจะหลอกตัวเองได้ไม่นานหรอกพอมึงมีอะไรกระทบมึงจริงๆเนี่ย นะฮะมึงออกมาใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมึงจะมีการกระทบมึงจะรู้ว่ามีมึงมึงอย่าประมาทนะมึงจำคำกูไว้ ไอ้พวกที่ไปพบว่าจิตว่างว่างคือเราเนี่ยนะคอยดู กูยืนยันนอนยันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเดี๋ยวมึงไปใช้ชีวิตทางโลกมึงเจอผัสสะเจอแรงกดดันจริงๆเนี่ย ไอ้ตัวมโนวิญญาณของมึงเนี่ยมันจะออกมานะฮะ มึงจะบอกว่าเออจิตว่างช่างมัน เมื่อก่อนกูสอนทุกอย่างกูให้ลูกศิษย์เห็นพุทธะด้วยพูดเรื่องตะ กูให้มันเห็นพุทธะก่อน นะฮะ โอ้มันบอกทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติหมดเลยอาจารย์เออฟังใครนี่ก็สมมุติหมดเลย เออมันไม่มีอะไร เออ เออดีแล้วเดี๋ยวมึงต้องกลับมาหากูอีก มึงคิดไว้ในใจแต่ตอนนี้ไอ้ตาสบายแล้ว เออพอไปอยู่สักพักหนึ่งอาจารย์ มันไม่มีอะไรนะแต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมยังมีเราอยู่นี่ไงไม่ประมาทในธรรมไง ยังนึกถึงอาจารย์อยู่ นะฮะ ผมรู้สึกว่าผมยังมีเราเวลากระทบเนี่ยผมก็ได้จะบอกตัวเองว่า อืมพุทธะ เออ ทุกทุกอย่างเป็นสิ่งปรุงแต่ง แต่ ลึกๆของผมมันยังมีอยู่อาจารย์ อืม แล้วมันโทรมาหาผม ผมก็คุยกับมันไปสักพักหนึ่งเออมันบอกว่า เออมันก็เข้าใจแล้วมันสบายสบายเออไม่มีไม่มีอะไรแต่มันยังมีอยู่มันต้องกลับมาให้ผมปลดล็อก มันมาปลดล็อกแล้วรอบแรกแต่มันยังให้ผมมา เขาเรียกว่ามาเก็บงานอีกครั้งสุดท้ายที่มันมานะ ตอนนี้มัน สบาย เพราะมันติดอยู่สัญญามโนไง เออ พอกลับไปใช้ชีวิตมันมีอ่ะเห็นไหม กูจะบอกพวกมึงไอ้จิตว่าง <laughs> มึงยังทำลายความหลงไม่ได้ทุกคนจะต้องกลับมาลูกศิษย์กันเนี่ยเห็นความพุทธะเนี่ย เออ นะฮะ นะครับกูต้องเอาปัญญายัดให้ขนาดปัญญายัดให้เนี่ยมันยังไม่ได้แจ้งตอนนั้นนะฮะบางคนเพราะมีตัวตนอยู่ ตัวที่ไปรู้ว่าว่างไม่มีอะไรนั่นแหละ จิตว่างจิตอะไรจิตความว่างนี่แหละคือเรา นอกนั้นเป็นความรู้หมดเลยที่มันรู้นู่นรู้เนี่ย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  เออเป็นสมมติบัญญัติหมดเลยพวกนี้เนี่ยถ้าได้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว นะ แล้วกูตามเก็บงานคนพวกเนี้ยให้เขากลับมาเฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องกลับมาหากู นะฮะ
มันก็มาจริงๆ
เออมันก็มาจริงๆใช่ไหมเธอ เออเดี๋ยวต้องมากลับมาหา เออเพราะว่าจะจะต้องพ้นจากตัวเนี้ยทุกคนจะต้องกลับมาถ้าไม่ประมาทในธรรมอาจารย์วิทย์นะ นะฮะจะต้องกลับมา เก็บตัวสุดท้ายนะจ๊ะที่รัก เออต่อให้มึงจิตมึงว่างขนาดเดี๋ยวเวลามึงไปใช้ชีวิตทางโลกมีอะไรกระทบกับมึงจริงๆอ่ะมึงจะรู้ ไอ้พวกที่สอนมึงมันไม่มีอะไรกระทบมีแต่คนกราบไหว้มัน เออกูนี่ผ่าด่านการกระทบมาทุกหมดเลย เออ กูไม่หวั่นไหวเพราะอะไรเพราะกูของจริงกูทำลายไอ้ตัวหลงตัวนั้นหมด หมดแล้ว ตั้งแต่วันที่กูพลิกครั้งแรกนะ ที่กูมามีธรรมะมาสอนคนทุกวันเนี่ย กูก็ พยายามจะสอนเรื่องพวกนี้แล้วกูตรัสรู้ธรรมมาเรื่อยๆ ตัวจะอนุโลมปฏิโลมจนสำเร็จภารกิจตรงนี้ จึงออกมาสอนคนไม่งั้นน่ะไม่ไม่มีปัญญาไปสอนคนหรอกไปชี้ให้คนเห็นว่ารู้ทุกอย่างอ่ะสิ่งสุดท้ายแล้วมึงต้องกลับมาปลดล็อก นะฮะ จะบอกหลายคนคุณทองดำเนี่ยพลิกออกไปแล้วคุณหยกเนี่ย หลุดออกไปเลยที่ทำคลิปออกไปอ่ะ วูบออกไปลงหมดเลย ละลายออกหมดแต่มันไม่หมดเชื้อ เออมันเกิดสภาวะธรรมแต่มันไม่หลงเขาไม่หลงพอกลับไปใช้ชีวิตเพราะตัวมโนวิญญาณน่ะ มันยังไปไม่หมด มันบางๆอยู่ เออก่อนแรกก็สบายอยู่เป็นเดือนเดือนพอใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งมันเริ่มกลับมา เทียบเคียงสงสัยเอ๊ยยังมีเราอยู่ แต่ด้วยความไม่ประมาทในอาจารย์วิทย์เนี่ย นะฮะ เออ กลับมาต้อนทุกตัวเก็บงานเกลี้ยง <laughs> ทีนี้ฟังอาจารย์เนี่ยโอ้โหอาจารย์คนแม่งหลงตรงนี้จริงๆนะ มันละเอียดมันบางมากเลยอาจารย์ตอนแรกอ่ะหนูว่าคุณเข้าใจหนูหมดหลงแล้วเออคุณหยกเหมือนกัน วันจะกลับเนี่ยยังทิ้งท้ายไว้อีก อาจารย์หนูเข้าใจหมดแล้วแหละตอนนี้หนูคิดว่าหนูไม่นั่น หนูไม่หลงแล้วแต่ยังมีบางๆผมอัดอีก ไปเลยทีเนี้ย เห็นเลยเอ้า เออคุณสนิทอีกคนนึงนะ เออ โอ้โห แค่จับแค่นี้ใช่ไหมอาจารย์เข้าใจหมดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่นั่นเลยโอ้โหหนูก็นึกขึ้นว่ามันจะต้องมีอะไรอีกเห็นไหมตอนเย็น พอตื่นตอนเช้ามาผมลองถามอีกเป็นไงคุณสนิท อาจารย์ ไม่ประมาทเนี่ยหนูว่า หนูยังไม่หมดสงสัยนะยังมีผมก็จี้อัดไปตรงนั้นน่ะ จนนั่งร้องไห้อยู่นะโอ้โหอาจารย์เห็นแล้วหนูโอ้โหมันเร็วมากเลย มันหลอกเรามาตลอดเลยนี่หว่าหนูคิดว่าหนูเข้าใจหนูคิดว่าหนูรู้แล้ว เออมันไม่มีอะไรแล้วโอ้โห ใช่ มันไม่มีแต่มันมีอยู่ไงเพราะมันคิดว่าไม่มีอะไรไง มันยังหลงเข้าไปอยู่ มันยังเชื่อในสัญญาตัวนั้นอยู่ นะฮะ จริงมันพ้นไปจาก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหมดเลยนะฮะ ตรงนี้คือความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่สอนจิตว่างเนี่ยสอนกันมาเยอะเลยหลงกันอยู่ตรงเนี้ยผมพยายามพูดอยู่มันไม่ใช่ความจริง คุณไปหลงทำอีกฝั่งนึงคุณถอนทำฝั่งเดียวแล้วคุณปฏิเสธสมมติบัญญัติคุณว่ามันเป็นกิเลสมันเป็นการปรุงแต่งหมดเลยทั้งๆที่มึงก็ต้องอยู่กับมันนั่นแหละ เออ ตรงนี้แหละที่ทำให้มึงติดกันเยอะแยะมากมายเนี่ย เออ เนี่ยทุกที่เลย ฝึกสติฝึกสมาธิก็ไปเอาตรงนี้แหละเอาจิตว่างๆนี่แหละเป็น เป็นที่เป็นคิดว่ามันใช่ไง ไปดูจิตก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่มันเป็นสร้างสัญญาหมดเลยนะฮะพอเราละความคิดเราไม่ตามความคิดเราฝึกสติฝึกอะไร จะเคลื่อนไหวกายดูลมหายใจจับเชือกหรือพุทโธนะโมสังโฆนะฮะ อ่ามันรักษาตัววิญญาณไว้ทีนี้มันก็เลยสังขารมันปัดทิ้งมันก็เลยเหมือนว่างๆสบายๆโล่งๆเหมือนนิ่งๆเฉยๆ เออไม่ปรุงแต่งอะไรแล้วก็เข้าใจว่าตรงนั้นเป็นเป็นที่สุดแห่งธรรมนะหลง อีกพวกนึงก็เอาสมมติบัญญัติมาเล่าว่าไอ้ตัวว่างๆตรงที่มันไอ้รู้เนี่ยมันรู้ของมันเนี่ยเราก็คิดตามแล้วเราก็เข้าใจว่าไอ้ว่างๆในขณะที่มันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ย คิดว่าใช่ นะฮะแต่เวลามันมีอะไรกระเพื่อมขึ้นมาตัวที่มาหลอกมันอ่ะ มันไม่เห็นแจ้งตรงนี้ไง มันไม่เห็นว่า มึง จิตมันเป็นมายาพุทธเจ้าบอกอยู่ทุกอย่างความรู้ทั้งหลายเนี่ย มันหลอกเราหมดเลยมันเป็นมายาไม่มีอะไรทั้งสิ้นผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตตถตาพระองค์สรุปไว้อย่างนี้เลย พึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมนะฮะเพราะไอ้เจ้าตัวนี้มันร้ายเหลือพระเจ้าตรัสรู้องค์ธรรมเรื่องจิตนี่แหละ พระองค์ไม่ได้ขยายความอะไร พระองค์ยกออกมาทั้งดวงแล้วก็ยกพุทธะออกมาเห็นไหมกูยกออกไปทั้งหมดแล้วเนี่ย แต่มันยังมีพุทธะจำแรงตัวหนึ่งที่พวกมึง นั่นไอ้พุทธะจำแรงมันจะสร้างสภาวะธรรมหลอกพวกมึงหมดเลย นะพระเจ้าถึงบอกว่ากูนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย กูไม่หลงเลยไอ้พุทธะจำแรงที่มันสอนว่าจิตว่างแล้วเข้านิพพานแล้วนะจบแล้วนะว่างแล้วนะท่าน ท่านเข้าใจหมดแล้วนั่นแหละนั่นแหละโอเค อืม คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายวันนี้แปดคลิปที่ดู นะฮะก่อนจะนอนครับ